สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็เลขนำโชคนะคะ อาจารย์มีไพ่อยู่ทั้งหมดสามกองค่ะกองที่หนึ่งเป็นไพ่พยากรณ์ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เป็นไพ่แนะนำ กองที่สองเป็นไพ่แนะนำ แล้วก็กองที่สามเป็นเลขนำโชคค่ะ ชาววันเสาร์นะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ การงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไร สุขภาพ โชคลาภมีบ้างไหมนะคะ ก็มาดูกันนะคะ อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ การงานนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ The Hierophant Eight of Pentacles ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles Wheel of Fortune ชาววันเสาร์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้าเจ้านายนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นพระสังฆราชค่ะ พระสังฆราชนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าหัวหน้าเจ้านาย หรือว่าผู้ที่จะให้คุณกับท่านนะคะ ให้ประโยชน์ให้สิ่งดีๆ ให้สิ่งดีงามกับชีวิตของท่าน ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาววันเสาร์นะคะ จะได้รับความเมตตาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปสมัครงาน หัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละนะคะ ผู้ที่จะพิจารณาในการคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานนะคะ จะเห็นดีเห็นงามกับโปรไฟล์ของท่าน เห็นดีเห็นงามกับความสามารถของท่านนะคะ ใบนี้นะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงว่าตัวท่านเองนะคะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทำอะไรทำจริงทำอะไรทำให้คนอื่นเห็นนะคะเมื่อท่านต้องการไปสมัครงานสมมตินะคะถ้าท่านไปสมัครงานท่านต้องมีความพร้อมเตรียมพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารตัวตนการแต่งกายบุคลิกทุกอย่างนะคะทำให้เป็นที่พออกพอใจของหน่วยงานค่ะตรงนี้บอกได้นะคะ ใบต่อมาค่ะแปดเหรียญแปดเหรียญนี้ท่านเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคะดูนะคะว่าเขากำลังตอกเหรียญกำลังสร้างเหรียญก็คือมันกับกำลังสร้างเงินสร้างงานให้กับตัวเองสามารถทำงานหลายๆอย่างได้ในขณะเดียวกันอย่างน้อย สองสาม อย่างขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานอดิเรกนะคะเมื่อท่านมีงานท่านสามารถทำงานได้ที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ บางบางคนนะคะเขาอาจจะทำงานแค่งานเดียวเช้าไปเย็นกลับแล้วก็จบไม่สามารถทำอย่างอื่นได้แต่ตัวท่านเมื่อมาถึงบ้านนะคะหลังจากที่งานประจำจบลงไปแล้วท่านยังมีงานอดิเรกงานเสริมนะคะหรือไม่บางท่านก็ยังจับงาน สองสาม อย่างนะคะพร้อมกันในขณะเดียวกันและไปได้ดีด้วย ใบต่อมาค่ะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเป็นโอกาสดีๆที่มีคนยื่นให้ท่านมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมีคนยื่นสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะเหมือนกับไพ่ใบแรกที่อาจารย์เห็นก็คือพระสังฆราชใช่ไหมคะ หัวหน้าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีมีคนที่จะเห็นในความคุณงามความดีของท่าน หนึ่งเหรียญนี้นะคะหมายถึงโอกาสดีๆที่จะมีคนหยิบยื่นให้ท่านนะคะบางท่านอาจจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานไปสมัครงานได้ทำงานหรือว่ามีคนชวนไปทำงานหรือไม่ก็มีคนชวนไปร่วมหุ้นร่วมธุรกิจนะคะนี่ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะและอย่าลืมนะเมื่อไหร่ที่ท่านได้รับโอกาสนั้นท่านต้องรีบคว้าไว้นะคะเพราะลักษณะมือนี้ลอยมาจากท้องฟ้านะคะถ้าท่านไม่รีบคว้าโอกาสนั้นก็จะหายไปนะคะ นอกจากนี้นะคะหนึ่งเหรียญยังมองได้อีกว่านะคะท่านต้องออกไปหาด้วยนะคะอย่ารอรับโอกาสอย่างเดียวนะคะคนเราบางครั้งนะคะบุญมีวาสนามีแต่ถ้าเราหยุดอยู่กับที่ไม่ยอมออกไปหาโอกาสนั้น โอกาสนั้นจะมาหาเราได้อย่างไรใช่ไหมคะมีคนจะให้โอกาสแต่เราไม่ไปรับโอกาสนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าถ้านะคะถ้าท่านอยากได้โอกาสดีๆอยากได้งานอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอยากได้ความประสบความสำเร็จนะอยากได้สิ่งดีๆท่านต้องออกไปหาด้วยนะคะ ใบสุดท้ายเป็น Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี้เป็นกงล้อชีวิตกงล้อสมบัติถ้ามองในเรื่องงานงานของท่านกำลังเจริญเติบโตธุรกิจของท่านกำลังขยายนะคะแต่อาจารย์ก็จะขอเตือนนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับลูกโป่งใช่ไหมคะที่ขยายตัวถ้ามากเกินไปก็จะแตกได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าท่านทำธุรกิจท่านต้องดูดีๆนะคะอย่าอย่าเอาความโลภเข้ามาบางครั้งเหมือนกับว่า โอกาสดีๆเข้ามาหาเราแล้วแล้วเราก็คว้าไว้หรือทำใหญ่เกินไปไม่ค่อยเป็นค่อยไปไม่เป็นตามสเปคนะคะโอกาสนั้นอาจจะทำให้เราผิดพลาดได้นะคะก็พยายามมองนะคะมองแล้วก็ตั้งสติดีๆค่ะโดยรวมแล้วนะคะชาววันเสาร์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไม่ว่าจะทำงานอะไรธุรกิจอะไรหรือแม้แต่น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนดีสำหรับท่านจะทำอะไรรีบลงมือทำและอย่าลืมนะคะต้องออกไปหาโอกาสนั้นด้วยมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือเราต้องรีบคว้านะคะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตค่ะ ต่อไปอาจารย์จะมองในด้านการเงินนะคะ การเงินนะคะชาววันเสาร์ค่ะพลังงานใบแรกค่ะ Knight of Pentacles Five of Swords Justice Six of Wands การเงินของชาววันเสาร์นะคะเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ การเงินถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะอัศวินเหรียญมีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงทางด้านการเงินแต่สิ่งที่จะตามมาห้าดาบนะคะห้าดาบให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะเรื่องเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมการหยิบยืมการให้คนอื่นยืมถือว่าเป็นปัญหาหมดในเดือนกันยายนนี้และยังตามด้วย justice justice หมายถึงคดีความนะคะหรือไม่ก็ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังทางด้านกฎหมายนะคะถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไรก็ตามในเดือนนี้เกี่ยวกับการเงินทุกอย่างท่านปฏิเสธไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญากู้ยืมสัญญาค้ำประกันอะไรก็ตามนะคะปฏิเสธไว้ก่อนเพราะว่าปัญหาความทะเลาะการขัดแย้งจะตามมานะคะอีกอย่างนะคะถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการบัญชีนะคะเดือนนี้ระมัดระวังทางด้านการเงินนะคะดูแลความละเอียดนะคะพิถีพิถันรอบคอบให้มากหน่อยนะคะเพราะว่าการเงินน่าจะมีปัญหาค่ะสุดท้ายนะคะเป็นหกไม้เท้าค่ะหกไม้เท้าก็จะบอกว่าการเงินของท่านแม้ว่าจะอาจจะเกิดปัญหาแม้ว่านะคะแม้ว่าจะมีปัญหาท่านสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้นะคะแต่อย่าลืมว่าต้องระมัดระวังต้องไตร่ตรองดีๆนะคะระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะมองในเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ The Hangman The High Priestess Two of Wands ความรักสำหรับคนโสดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Hangman ค่ะ Hangman ภาวะที่อึดอัด ภาวะที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกแล้วตามด้วยราชินีพระจันทร์อาจจะมีคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของหรือมีคู่แล้วเข้ามาชอบนะคะทำให้เรารู้สึกอึดอัดตัดสินใจไม่ได้นะคะใบที่สองเป็นสองไม้เท้าสองไม้เท้าก็รู้สึกลังเลจะไปแบบไหนอย่างไรใบสุดท้ายเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าท่านรู้สึกว่าท่านต้องแข่งขันกับคนอื่นต้องต่อสู้แย่งชิง ท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าไม่อยากจะเดินหน้าต่อ หรือไม่อยากจะผูกสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ ระมัดระวังหน่อยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาบางครั้งเราอาจจะดูไม่ออกหรือว่าไม่รู้ว่าเขามีคู่แล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังไว้ก่อน เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเตือนว่ามีคนเข้ามาแต่ว่าจะมาในลักษณะที่ว่าไม่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน พลังงานใบแรกนะคะ Five of Pentacles ใบที่สอง Ten of Cups Seven of Cups The Star คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ท่านมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้าง มีโอกาสที่จะทะเลาะกันนะคะ เพราะว่านะคะบางท่านนะคะคบหากันมานะคะ สถานภาพไม่ชัดเจน แล้วก็เพิ่งไปรู้ทีหลังอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีเจ้าพ่อเจ้าของแล้วก็ได้ เพราะตามด้วยสิบถ้วยนะคะ หรือไม่บางท่านรู้สึกเสียอกเสียใจมาก เพราะว่าวางแผนเกี่ยวกับการมีชีวิตคู่การมั่นหมายแต่งงาน แต่ทุกอย่างก็เป็นแค่ความคิดความฝันไม่สามารถเป็นไปตามที่ท่านต้องการได้ ความรักนั้นจำเป็นต้องหยุดชะงักลงนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนเดือนกันยายนนี้นะคะ ในด้านความรักไม่ค่อยดีอาจจะนะคะ อาจจะมารู้อีกทีหนึ่งว่าคนที่เราคบอยู่มีคู่แล้ว หรือไม่ก็นะคะ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันก็เป็นแค่ความคิดความฝันไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ ก็คงต้องหยุดความสัมพันธ์นั้น คงต้องเดินหันหลังให้กันค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ The Fool ใบที่สอง Six of Cups Three of Cups The Magician คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ อาจจะมีบางท่านนะคะ รู้สึกว่าเบื่อ นะคะ รู้สึกว่าอยากเดินจากกันรู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกว่าชีวิตนี้ถูกควบคุมมากเกินไปนะคะ ท่านไม่ได้อิสระในสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านอยากเดินจาก อยากเดินหนี แต่เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ในที่สุดก็กลับมาหากันอยู่ดีนะคะ เพราะว่าความรักความผูกพันที่มีให้กัน แล้วก็อีกอย่างนะคะ ท่านอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับคู่ของท่าน เพราะว่าคู่ของท่านนะอยู่กับท่านปากหวาน แล้วก็อยู่กับใครก็ปากหวานพูดเพราะไปหมดนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน และอีกอย่างเหมือนกับว่าเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเพื่อน ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากเกินไป จนเรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากเป็นอิสระเหมือนกัน ไม่อยากผูกพัน ไม่อยากผูกมัด แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ความเป็นคู่ของท่านก็ยังมีเหมือนเดิม ด้วยความรักความผูกพันอาจจะมีบางครั้งที่อารมณ์อ่อนไหว บางครั้งที่อารมณ์ เบื่ออารมณ์รู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้เกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะท่านก็ยังเป็นคู่กันท่านไม่สามารถที่จะเดินจากกันได้ค่ะก็เป็นความรู้สึกที่มีให้กันอยู่ดีนะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูในเรื่องโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะ โชคลาภนะคะสำหรับชาววันเสาร์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะขึ้นสามดาบค่ะสามดาบถ้าเป็นโชคลาภแบบเสี่ยงๆนะคะอาจารย์ก็อยากจะแนะนำว่าเอาไว้ก่อนนะคะรู้สึกว่าโชคลาภแบบเสี่ยงๆไม่ค่อยมีนะคะ สามดาบนี้เป็นความเสียใจนะคะถ้าเราทุ่มอะไรมากเกินไปเราจะเสียใจก็ให้หยุดหยุดไว้ก่อนยั้งมือไว้ก่อนค่ะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้น Temperance นะคะสุขภาพก็ไปได้เรื่อยๆแต่ให้ระวังเท้าพลิกเท้าแพลงเบาหวานความดัน โรคที่ว่าน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยนะคะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะก็ระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะถือว่าสุขภาพก็ยังแข็งแรงเพียงแต่ระมัดระวังตามที่อาจารย์พูดนะคะเท้าพลิกเท้าแพลงความดันเบาหวานแล้วก็น้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปค่ะไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำขึ้น Page of Swords นะคะเด็กถือดาบค่ะไพ่จะแนะนำว่านะคะในเดือนนี้นะคะอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปอย่าให้ความเป็นเด็กนะคะมาอยู่เหนือเหตุผลให้พยายามมีเหตุมีผลเข้าไว้นะคะเพราะหนึ่งดาบนะเด็กโทษค่ะเพราะว่าเด็กถือดาบนี้เป็นคนที่ชอบอารมณ์เป็นคนที่เอาแต่ใจอีกอย่างก็เป็นคนที่รักเพื่อนนะคะรักเพื่อนมากเกินไปให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนมากเกินไปนะคะจนลืมคนที่อยู่ใกล้ตัวก็ได้นะคะไพ่จะบอกว่าให้ดูคนที่อยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดคนที่นะคะคนที่คิดว่ามีความสำคัญคนที่จะเดินไปคู่กับเราคนที่ไม่สามารถทิ้งเราได้ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามให้ความสำคัญกับคนคนนั้นนะคะเพื่อนก็เหมือนกันนะคะก็ให้เลือกคบนะคะเพราะว่าเด็กถือดาบนี้ไม่ได้เลือกเพื่อนนะคะใครที่ตัวเองคิดว่าเป็นเพื่อนไม่ได้ดูว่าจริงใจหรือไม่จริงใจเพราะว่าตัวเองเป็นคนจริงใจอยู่แล้วนะคะเด็กถือดาบจริงใจกับทุกคนก็คิดว่าทุกคนจะจริงใจกับตัวเองก็ให้ระมัดระวังเหมือนกันนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับไพ่แนะนำ ต่อไปนะคะมาดูไพ่แนะนำสำหรับไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไร ชาววันเสาร์นะคะเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะขึ้นว่า The Sun ค่ะ The Sun นี้เป็นดวงอาทิตย์นะคะความสว่างสดใสของดวงอาทิตย์ ไพ่จะแนะนำว่านะคะท่านมีความหวังใหม่ท่านมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านเสมอนะคะเหมือนกับดวงอาทิตย์เมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะก็คือชีวิตมีการเริ่มต้นเสมอชีวิตท่านไม่ตกอับชีวิตท่านไม่อับจนนะคะไม่ว่าจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามท่านจะผ่านไปได้นะคะ The Sun นี่คือสิ่งดีๆที่จะเข้ามาให้ท่านเปิดรับดวงเปิดรับสิ่งดีๆนี้นะคะทำบุญทำทานทำจิตใจให้เป็นกุศลมีสติมีสมาธิแล้วชีวิตท่านจะสว่างสดใสมีความรักความอบอุ่นมีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับดวงอาทิตย์ค่ะดวงอาทิตย์เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ดวงอาทิตย์เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ท่านจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูเลขนำโชคนะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะเลขนำโชคสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้างนะคะ มีเลขแปดนะคะ Strength นะคะเลขแปด แล้วก็เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะคะสุดท้ายนะคะคือเลขหกค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีเลขแปด เลขหนึ่งเลขเจ็ดแล้วก็เลขหกนะคะแปด เจ็ดแล้วก็หกนะคะเป็นเลขนำโชคสำหรับท่านนะคะ เลขนำโชคนี้นะคะท่านสามารถเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าไปใช้กับเลขบ้านเลขรถเลขโทรศัพท์เลขอะไรก็ได้นะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะและก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ